ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม อยู่กับผมมิสเตอร์ออย มาแล้วนะครับ <coughs> เกมผีที่ทุกคน Mental Hospital ภาคห้าเอาละครับ เราจะมาเล่นดูกันว่ามันจะหลอนแค่ไหน มาดูกันเลยเลยนะครับว่ามันจะหลอนแค่ไหน This story it began not so long time ago ครับ เขาบอกว่าโรงพยาบาลแห่งเนี้ย มันร้างมาแล้วหลายปี นี่นะครับผม มันก็จะย้อนเนื้อเรื่องตั้งแต่ภาคหนึ่งไปจนถึงภาคภาคสามแล้วก็ภาคสี่นะครับผม ผมเจอกับปริศนามากมายในโรงพยาบาลประสาทหลอนแห่งนี้นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในภาคห้าแล้ว เออเลยนะครับผม ที่จริงผมอยากจะแคสภาคสามอยู่แต่ว่าไม่มีโอกาสนะครับก็เสียใจด้วย มาดูกันต่อ It's time I have to start my journey. ไอโฆษณานี่ก็ขึ้นมาจ้าบอกว่าไม่อยากโอเคมา เกมมันจะเริ่มนะครับโหลดนี้ รอเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม เร็วๆหน่อย อยากเล่นจะแย่แล้วเนี่ย โอเคลองหน่อย เอาละครับ เรามาเริ่มเกมกัน รอบๆตัวเราก็เต็มไปด้วยป่าช้าอะไรต่างๆ อันนี้ผมกระโดด เอาเราเดินข้างหน้าไปก็จะเห็น ไม้กางเขนเสาไฟอยู่ เราสามารถเปิดมองผ่านกล้องทางความมืดได้นะครับ ผมถ้ามันมืดมากเราก็เอากล้องขึ้นมาเลย นี่จะได้ ให้มองเห็นอย่างนี้ แล้วก็เดินไปต่อนะครับผม โรงพยาบาลปราสาทร้างอยู่ข้างหน้า เอาไม่นาน ผมแต่ก่อนอื่นเราต้องเปิดประตูซะก่อน ไม่เปิดไม่ได้งั้นกระโดดเลยแล้วกัน กระโดดอ๋อ กระโดดไม่ได้อีก โอเคแล้วเราจะเข้า โอ้ยังไงเนี่ย ใครมันจะเข้าไว้ได้วะนั่น เอาละ เราจะเข้าไปยังไง มองซ้ายมองขวา โอเค มืด มืดชิบหาย เราจะทำยังไงดี เอาไงดี เอาไงดี จะเปิดโลงศพอะไรเนี่ย หรือว่าเราต้องใช้ทางลัดเดินไปตรงนี้เลย นี่จะได้ดี โอเค เดินไป เดินไป เดินไปไม่ได้วะโอเค สรุป นี่มึงให้กูมาเล่นอะไรเนี่ย โอเค นี่มา เดินไปกันต่อ มองไปรอบๆเห็น อือหืออือหือ เรายังเข้าไปในนั้นไม่ได้เลย เออ เรายืนอยู่หน้าประตูแล้วจังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค เปิด นี่ เราเปิดไม่ได้วะ เราเปิดไม่ได้เลยอ่ะ เราจะทำยังไงดี จับตรงนี้แล้วเปิดดีไหม ไม่กระโดดไม่ได้ เข้าไปไม่ได้อีก เอา นี่ เอาไงดี จะทำไงดี โอเค สงสัยเราเปิดด้วยมือเปล่าเองไม่ได้นะครับ ผมต้องไปหาอุปกรณ์มาเปิดเนี่ย เอ๊ะ อุปกรณ์มันอยู่ตรงไหน ไอ้นี่กูหาไม่เจอเนี่ย โอเค เดินไป เดินไป เราต้องหาอุปกรณ์มาเปิดประตูนั่นมั้ง โอเค เดินกลับเข้าไปตรงนี้เหมือนเดิม โรงพยาบาลประสาทนะ ครั้งนี้แม่งก็ โอ้โห โอ้โห ทำไมเปิดประตูไม่ได้เลยวะ เฮ้ย เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เราต้องลอดผ่านตรงนี้ใช่ปะ ใช่ปะ โอเค หมอบลง คานเข้าไปข้างใน ไม่ได้อีก เปิดประตู โอ้โถเข้าไปไม่ได้อีกเอ้ยเอ้ยไปจะหมดไปจะหมด เข้าไปอย่างนี้เลยได้ไหมโอ้โหไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เอาไงดีเอาไงดีเราเข้าไปไม่ได้ ไอ้เนี่ย นี่อะไรนี่มีอะไรเอาละ อะไรดี วิ่งไปเลย มันเปิดไม่ได้เนี่ย โอเคหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูปต่อ ไหนดูซิเปิดได้ไหม ทำไมเปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ ไม่เอ้ยเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ไอ้เว้ย เฮ้ยกูจะต้องวิ่งไปวิ่งไปกระโดดไปกระโดดไปแม่งเอ้ยแล้วก็ นี่อ้อเราจะไปทางไหนดี เราจะอ้อมตรงนู้นดีไหมเดี๋ยวเราจะไปหาอุปกรณ์มาเปิดประตูก่อน โอเคเข้าไปในนี้ได้ไหมไม่ได้ ไอ้ไอ้สัตว์แล้วกูจะเข้าไปยังไงเนี่ย เนี่ยเฮ้ย เฮ้ยคน คน เฮ้ยทำไงดี เข้าไปดีไหม มีมือเปิด เฮ้ยมีคนมีคนเคาะประตูอะ เอาไงดีเข้าไปดีไหม เฮ้ยประตูเปิด เฮ้ย เข้าไปเข้าไปข้างในโอ้ไฟดับเอ้ยกาแม่งเอ้ย เฮ้ยกูตกใจ เฮ้ย เห็นคนมายืนอยู่ตรงนี้ก็ไม่เห็นมีอะไรเนี่ย กูเริ่มหลอนแล้วกูเริ่มหลอนแล้วออกไปดีกว่า ไอ้เวรเอ้ย ไอ้ไอ้ตรงนี้กูเปิดไม่ได้เช่นเคยเนี่ย เห็นเขาบอกว่าประตูตรงนี้มันเปิด ไหนไหนอ่ะ เปิดไม่เห็นเปิดเลย ในนี้ก็มืดชิบหายเลยเนี่ย ทำไงดีทำไงดีอ๋อประตูประตู ตรงนี้เปิดโอ้ไม่มีอะไรเว้ย เรื่องนี้ไม่มีอะไร เอ๊ะขวาร้ายซ้ายอับปี ซ้ายโอ้ไม่มี ถอยหลังไป เฮ้ยไม่มีอะไรเลยเนี่ย กูเองก็ตกใจไปได้อืม อะไรเนี่ยลูกกระสุนปืนเก็บ เก็บมาหน่อยเก็บมาเก็บ เจอของก็เก็บให้หมดครับ แล้วก็ออกไป เอาละหรือว่าไอ้ของนี้จะเอาไปงัดประตูได้ มันก็รีบไป นี่รีบไปรีบไป เฮ้ย ประตูเปิด เย้ โอเค ประตูเปิดก็เข้าไป ได้ครับผม ไอ้โรงพยาบาลนั่น เราต้องเดินตามรั้วนี้ไปใช่ไหม ดูของไม่มี เดินไปต่อ เอ้ย เฮ้ย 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 งดกล้อง งดกล้อง งดก่อน โอเค ทางแม่งโคตรมืดเลย เอากล้องขึ้นมา เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ยเฮ้ยงดกล้องลงก่อน ทางมืดชิบหายนะกูจะเดินไปยังไงครับ เนี่ยมืดสุดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเจอเจอทางเดินแล้ว เราต้องงดใช้กล้องมอนิเตอร์ก่อน โอเค เดินไปตรงนั้น เอาเอ้ย ตกใจกังหันลมแม่ง เฮ้ย สยอง สยองมาก สยองมากๆเลย กูไล่กาผีไอเวรเลย เฮ้ย กูจะบ้าตาย ยังไงวันนี้ก็ขอจบการ cast เกมแค่นี้ นี่ก่อนนะครับผม ถ้าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วย ไว้นะครับผม ผมคลิปหน้าหน้า Mental Hospital จะมาต่อกันตรงฉากนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ